เดี๋ยวอธิษฐาน เป็นคำอธิษฐานที่ให้เขาเรียบเรียงไว้ เป็นคำอธิษฐานและคำ นี่คำดีๆงั้นนะตั้งใจพันเตภควา ข้าแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้า ขอมอบกายถวายชีวิต แด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพระพุทธเจ้า ได้เคยล่วงเกิน พระรัตนตรัย ทั้งโดยเจตนา ไม่เจตนา รู้เท่าไม่ถึงการ หรือไม่รู้ก็ตาม ข้าพระพุทธเจ้าได้สำนึกในความผิดของตน จึงขอขมาโทษ ต่อพระรัตนตรัยณโอกาสนี้ ขอพระรัตนตรัย โปรดรับการขมาโทษ ของข้าพระพุทธเจ้า และโปรดให้อภัย อโหสิกรรม ยกโทษให้ข้าพระพุทธเจ้า ในกรรมทั้งปวง ที่ได้ล่วงเกิน ขอบาปทั้งปวง จงหมดสิ้นไป ขออย่าได้มีโทษ ภัยใดๆแก่ข้าพระพุทธเจ้าเลย นับตั้งแต่บัดนี้ สำหรับภัยที่ประสบอยู่ ขอให้สุดสิ้นลง และให้ผ่านพ้นไปโดยเร็ว พระธรรมอันเป็นเครื่องนำออก มีอยู่แล้วในโลก แต่ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์ทั้งหลาย จะเข้าถึงได้ รู้เห็นได้ มีเพียงพระมหาสัตว์ ผู้มีปณิธานอันยิ่งใหญ่ ประสงค์จะรื้อขนสัตว์ ให้พ้นจากสังสารวัฏ อันกันดาร ทรงสั่งสม อบรมบุญบารมี มาเป็นอเนกอนันตชาติ จนครบ30 ทัศ มีพระปัญญาบารมีอันคมกล้า สามารถห้ามหันกิเลส เป็นสมุจเฉทประหาร ตรัสรู้ธรรม กระทำพระองค์ให้บริสุทธิ์ หลุดพ้นจากการครอบงำ ของอวิชชา ทรงอยู่เหนือกว่าโลก เหนือกว่าสมมุติทั้งปวง เมื่อทรงเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว พ้นแล้วก็ไม่ได้หลีกเล้นไปเสวยวิมุตติสุข แต่เพียงลำพังพระองค์เดียว ทรงมีความกรุณาเอ็นดู ต่อสัตว์โลก ได้ทรงนำพระธรรมที่ตรัสรู้ มาเผยแพร่ให้สัตว์ ที่มีธุลีในดวงตาน้อย ไว้นำไปปฏิบัติ และจะตรัสรู้ธรรมตาม พระสงฆ์ผู้เป็นสาวกแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพยานในพระธรรม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าปฏิบัติตามได้จริง มีผลประเสริฐจริง เป็นผู้สืบต่อพระศาสนา พระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะ เป็นรัตนะที่ไม่มีรัตนะใดในโลก จะเทียบเทียมได้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่แท้จริง อันจะนำพาพ้นให้สัตว์พ้นจากสังสารวัฏได้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ระลึกถึงบุญบารมี ที่ได้สะสมอบรมมา ตั้งแต่อดีตชาติ มาถึงชาติปัจจุบัน ขอบุญบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า จงรวมตัว ให้เกิดเป็นแสงสว่าง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอแสงสว่างแห่งบุญบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า จงไปรวมกับแสงสว่าง แห่งพระไตรรัตน์ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ และสังฆรัตนะ ที่รวมบุญบารมี ของสมเด็จพระชินสีห์ บรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ ตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าองค์ปฐม บรมจักรพรรดิ พุทธมหาราชา ซึ่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์แรก จนถึง สมเด็จพระศรีสักยมุนี สมณโคดม สัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ขอบารมีพระธรรม พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ บุญบารมีพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย พระฉัพพรรณรังสี วิมานแก้วพระพุทธเจ้า วิมานแก้วพระธรรมเจ้า วิมานแก้วพระปัจเจกพุทธเจ้า วิมานแก้วพระสังฆเจ้า กำลังมหาจักรพรรดิ พลังแห่งสุญญตา พระพุทธอาวุธ พระจักรแก้วตรีเพชร พระขันแก้วสังแก้วและคทาแก้ว อันเป็นพลังแห่งวิมุตติ หรือพระนิพพานเป็นธรรมาวุธซึ่งพร้อมไปด้วยบุญบารมี แห่งพระบรมโพธิสัตว์ และมหาโพธิสัตว์ทั้งหลาย มีพระศรีอริยเมตไตร บรมโพธิสัตว์เป็นประธานพระรามพระเจ้าโกศล พระยามาราธิราช อสุรินทราหู โสนพาม สุภพาม โตไทยพามช้างนาราคิริงช้างป่าเลไล พระอนาคตวงศ์ ที่จะตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ถัดไป พระแม่กวนอิมพระอวโลกิเตศวร มหาโพธิสัตว์ มหาเทพผู้ปรารถนาพุทธภูมิ ได้แก่พระพรหม พระนารายณ์พระศิวะหลวงปู่ทวดหลวงพ่อดู สมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสีหลวงพ่อปาน และอาจารย์ทั้งหลาย แสงแห่งพระไตรรัตน์ ได้โปรดแผ่รัศมี ไปทุกสากลจักรวาล และอนันตจักรวาล ให้ถึงถ้วน ทุกมวลสัตว์ ขอให้ข้าพุทธเจ้า ได้ถึงแสงแห่งพระไตรรัตน์นี้ ขอแสงแห่งพระไตรรัตน์ โปรดแผ่รัศมี ครอบคลุมกาย ของข้าพระพุทธเจ้า เข้าสู่ภายใน กายของข้าพระพุทธเจ้า โดยผ่านกลางกระหม่อม เคลื่อนไปทุกอวัยวะน้อยใหญ่ ของข้าพระพุทธเจ้า ได้โปรดขจัดปัดเป่า โรคภัยอันตราย อุปัทวะนิมิตลางร้าย สิ่งอวมงคล เสนียดจังไร ให้ปลอดพ้นจากกาย ของข้าพระพุทธเจ้า ขอพระรัตนยาธิคุณ ได้โปรดอภิบาลรักษา ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลทุกเมื่อ ขอแสงแห่งพระไตรรัตน์ ชำระล้างธาตุขันธ์ ของข้าพระพุทธเจ้า เพื่อไม่เป็นแหล่งที่บ่มโรคภัย อันร้ายแรงใดๆ แสงแห่งพระไตรรัตน์โปรดแผ่รัศมี ไปถึงบิดามารดา ของข้าพระพุทธเจ้า ญาติทั้งหลาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีพระคุณ มิตรสหายทั้งหลาย ผู้เป็นที่รัก ผู้บำเพ็ญบารมี ติดตามข้าพระพุทธเจ้า ผู้มีความเกี่ยวเนื่อง กับข้าพระพุทธเจ้า สัมปสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร พญายมราช นายนิรยบาล พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา พระเพลิงพระพาย พระแม่โพธิ์ศพเทพยดาที่รักษา ข้าพระพุทธเจ้า ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ชั้นจาตุมหาราชิกา เบื้องบนจนถึงชั้นมหาพรหม เบื้องล่างตั้งแต่ชั้นอเวจี จนถึงมนุษยโลก โดยรอบสุดขอบจักรวาล และอนันตจักรวาล ขอให้ถึงซึ่งแสงแห่งพระไตรรัตน์ ได้รับพลังบุญบารมี แห่งพระรัตนตรัยโดยทั่วกัน ขอให้ท่านทั้งหลาย โมทนาแสงแห่งพระไตรรัตน์ น้อมนำแสง และพระรัตนตยาธิคุณ เข้าสู่ตน ท่านที่ต้องทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านที่ได้สุขอยู่แล้ว ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอความปรารถนา ที่ดีงามจงสำเร็จขอแสงแห่งพระไตรรัตน์ ติดตรึงพัวพัน ท่านไปทุกชาติภพ คอยอภิบาลรักษา ให้ท่านอยู่ในทางที่ชอบ กรอบแห่งพระสัจธรรม มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกตลอดกาลทุกเมื่อ ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ขอพลังแห่งวิมุตติ จงฝังแน่นในนิสัย ในสันดานคอยกระตุ้นเตือน ให้ท่านเป็นผู้ยินดีในธรรม ปรารถนาพระนิพพาน ผู้บำเพ็ญตนให้ถึงพระนิพพาน ขอให้ท่านทั้งหลาย เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้บรรลุพระนิพพานทุกท่าน ขอแสงแห่งพระไตรรัตน์ พระรัตนญาธิคุณ จงโปรดแผ่ไพศาล ไปครอบคลุมค้ำชู อุดหนุนประเทศไทย พระศาสนาพระมหากษัตริย์พระราชวงศ์ท่านผู้ทรงคุณทั้งหลาย วีรชนทั้งหลาย และท่านทั้งหลายผู้สร้างประโยชน์กับประเทศชาติ พระศาสนาพระมหากษัตริย์และสร้างความผาสุกร่มเย็น ให้อาณาประชาราษฎร์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตลอดจนชาวไทยทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว และยังมีชีวิตอยู่ ขอพระรัตนตยานุภาพ จงช่วยขัดเกลา บ่มเพาะนิสัย ให้ข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีจิตตรง มีสติปัญญา มีความเพียรเป็นเลิศ ขอความชั่วช้า จงหมดสิ้นไปจากสันดาน ขอให้พระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ถ้าแม้ได้ไม่สามารถ จะสำเร็จได้ หรือไม่สามารถจะเข้าถึงพระนิพพานในชาตินี้ ขึ้นชื่อว่าความขัดข้องใดๆขออย่าพึงปรากฏบังเกิด กับข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ด้วยเทอญพุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ พุทธังอนันตัง ธัมมังจักวาลัง สังฆังนิพพานปัจจโยโหตุ พุทธสัง วิหารตัง ปุญญังวทามิ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา พระบารมี แห่งสมเด็จพระชินสี ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์บารมีแห่งพระธรรมเจ้า ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระบารมี แห่งพระสังฆเจ้าทุกพระองค์ จงมาสถิตในจิตใจ และในสกลกาย ของข้าพระพุทธเจ้า ขอให้จิตและกายของข้าพระพุทธเจ้า เป็นวิหาร ที่สถิตของพระพุทธบารมี พระธรรมบารมี และพระสังฆบารมี อันไม่มีประมาณ ขอแสงแห่งพระไตรรัตน์ มาปรากฏบังเกิดในสกลกายของข้าพุทธเจ้า ขอให้เป็นสัพพมงคล สวัสดิรักษา และให้ข้าพุทธเจ้า อยู่ในขอบเขตของพระรัตนตรัย ตลอดกาลทุกเมื่อ ขจัดปัดเป่าโรค ภัยอันตราย อุปัทวะนิมิตลางร้าย สิ่งอัปมงคลทั้งปวง ขอสัพพมงคล สวัสดิรักษา อันเกิดจากพระรัตนาธิยาคุณ จงเผยแผ่ไปยังชนผู้เป็นที่รัก มีบิดามารดา ครูบาอาจารย์เป็นต้น เพื่อเป็นสัพพมงคล เป็นสวัสดิรักษา แก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นตลอดไป ขอให้ข้าพุทธเจ้า ได้สำเร็จประโยชน์ตน สร้างประโยชน์แก่ชนผู้เป็นที่รัก แก่ประเทศชาติ พระศาสนา พระมหากษัตริย์ชนชาวไทยทั้งหลาย ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ พุทธังอโหสิกรรม ธัมมังอโหสิกรรม สังฆังอโหสิกรรม ข้าพระพุทธเจ้าขอขมาพระรัตนตรัย ซึ่งข้าพระพุทธเจ้า บิดามารดา ญาติทั้งหลายผู้อุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีพระคุณมิตรสหายผู้เป็นที่รักตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้ล่วงเกินด้วยกาย วาจา ใจโดยเจตนาหรือไม่ก็ตาม ขอได้รับการขมาโทษ จากข้าพุทธเจ้า และโปรดให้อภัยอโหสิกรรม ยกโทษให้กับข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอบาปทั้งปวง จงหมดสิ้นไป ขออย่าได้มีเวรภัยใดๆ เกิดขึ้นกับข้าพุทธเจ้าทั้งหลายอีกเลย ที่ประสบอยู่ ขอให้ผ่านพ้นไปโดยเร็วพลัน ข้าพุทธเจ้าขอขมาโทษเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ผู้ซึ่งข้าพุทธเจ้า ตลอดบิดามารดาญาติมิตรสนิทมิตรสหาย ผู้เป็นที่รักได้ล่วงเกินกระทำความผิดเบียดเบียนขอเจ้ากรรมนายเวร ได้ถึงและได้โมทนาแสงแห่งพระไตรรัตน์ ขอพระรัตนานุภาพ จงอำนวยให้เจ้ากรรมนายเวร ผู้ยินดีในอภัยทาน บุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย บำเพ็ญอุทิศกุศลให้ และให้อภัย อโหสิกรรมยกโทษให้ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอบาปทั้งปวง จงหมดสิ้นไป ขอให้ยุติการผูกเวรระหว่างกัน ขออย่าได้มีเวรภัยใดๆเกิดขึ้น แก่ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายอีกเลย ที่ประสบอยู่ขอให้ผ่านพ้น ด้วยบารมีแห่งแสงพระไตรรัตน์ ที่แผ่รัศมีไปทั่วสกลจักรวาล อนันตจักรวาล ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้โปรดขจัดความหยาบช้า ในนิสัยสันดานให้เป็นผู้ที่มีจิตละเอียด สำรวมระวังกายวาจาใจ ไม่ล่วงละเมิดท่านผู้ใด ขอท่านทั้งหลายจะเป็นผู้ไม่มีเวรมีภัยกับท่านผู้หนึ่งผู้ใดเลย ข้าพเจ้าขอตั้งจิต อโหสิกรรม ให้ท่านทั้งหลายอย่าได้มีเวรมีภัยเลย พุทธังสะเดาะเคราะห์ ธัมมังสะเดาะเคราะห์สังฆังสะเดาะเคราะห์ พุทธังต่อชะตา ธัมมังต่อชะตา สังฆังต่อชะตา พุทธังรับโชคธัมมังรับโชคสังฆังรับโชคขอให้ประเทศไทย และชนชาวไทย พ้นจากวิกฤตไปด้วยดี ขอให้ได้ผู้ที่บริหารที่ทรงธรรม มุ่งประโยชน์กับส่วนรวม ขอให้ประเทศไทยกลับสู่ความสงบสุข และขอให้ประเทศไทยเจริญด้วยธรรม เจริญในธรรม ขอประเทศไทยเป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธศาสนา จนครบ 5,000 พระวรรษา ขอให้ชาวไทยฝักใฝ่ในธรรม คลายจากความโลภ โกรธหลงคืนสู่ความปรองดองระลึกถึงกัน ในฐานะเพื่อนร่วมชาติ ขอความแตกแยก แบ่งฝ่ายจงหมดไป พุทธังอิฏฐามิธัมมังอิฏฐามิสังฆังอิฏฐามินาทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสายสินธาทรงมหาสมุทรยะสุตกะและเคลื่อนโมทรทุกครอนทาสูญหายยะละลายหายด้วยนโมพุทธายะปัญจมาเรชิโนนาโถปโตสัมโพธิพุทธมังจตุจักกังปกาเสติธรรมจักกังปวัตติเอเตนะสัจวัชนะโหตุเมโหตุเตชยมังคลังสเพพุทธาสเพธัมมาสเพสังฆาบรปตาปเจกานันยยังวลังอรหันตานันจเตเชระรักขังพันธามิสัพพโส สาธุสามครั้งสำเร็จกิจ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ